เวสลีย์ โฟฟาน่าดีลผิดพลาดสุดสะเพร่าของทีมแพทย์เชลซี
สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official นะครับจากล่าสุดครับที่เวสลีย์ โฟฟาน่านั้นมีอาการบาดเจ็บหัวเข่าใช้คำว่าอีกแล้วนะครับทำให้เขาเนี่ยพลาดไป pre-season ที่สหรัฐอเมริกากับเพื่อนร่วมทีมนะครับซึ่ง แหมโฟฟาน่าถ้าพูดถึงอาการบาดเจ็บที่เรื่องของหัวเข่าเนี่ยต้องใช้คำว่าอีกแล้วเพราะอะไรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บมาแล้วบ่อยครั้งมากมายครับจนแฟนเชลซีรู้สึกว่าโอ้โหซื้อมาไม่คุ้มนะครับ 80.4 ล้านยูโรที่ดึงมาจากเลสเตอร์ซิตี้เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนะครับผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าทางด้านของโฟฟาน่าเนี่ยตั้งแต่ย้ายมาที่เชลซีนะครับเจ็บเข่าเนี่ยแล้วก็พลาดลงสนามไปแล้วถึง 20 นัดหายไปทั้งหมดเนี่ย126 วันพอจะไป pre-season เนี่ยก็เจ็บเข่าซ้ำไปอีกนะครับเรียกว่าเจ็บซ้ำไปซ้ำมาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับและเคสโฟฟาน่าเนี่ยนักเตะก็จริงๆไม่ได้ผิดพลาดเลยหรอกครับแต่ที่ผิดพลาดคือทีมแพทย์ครับเพราะว่าตรวจเช็คละเอียดก่อนแล้วส่งบินไปที่สหรัฐเพื่อตรวจเช็คเรื่องของอาการบาดเจ็บก็แล้วแต่ท้ายที่สุดครับเจ็บเรื้อรังเจ็บเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ในฤดูกาลนี้ครับด้านของโฟฟาน่าเนี่ยมีอาการบาดเจ็บครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจำได้ไหมที่ชนะเอซีมิลานไป3-0 เกมนั้นเนี่ยโอ้โหโฟฟาน่าทำผลงานได้ดีแล้วก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยโฟฟาน่าหัวเข่าบิดครับแล้วก็ได้รับอาการบาดเจ็บทำให้ต้องพักยาวกันไปนะครับทำให้ทางด้านของทีมแพทย์เชลซีเนี่ยต้องรีบตรวจเช็คทันทีแล้วก็พบว่าโชคร้ายมากๆครับหัวเข่าของเขาเนี่ยได้รับการปะทะอย่างรุนแรงแล้วก็เจ็บไปแล้วก็พักไปอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ด้านของโฟฟาน่าครับกลับมาอีกครั้งนะครับผมหลังจากในช่วงแบบฟุตบอลโลกพักไปนะครับแล้วก็ทำการ pre-season เจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับเชลซีเนี่ยชนะไป 5-1 ครับในการเตะแบบปิดในการ pre-season ครับแต่สิ่งที่ร้ายไปกว่านั้นคือโฟฟาน่านั้นเจ็บเข่าซ้ำอีกครั้งหนึ่งทำให้เรื่องของทีมแพทย์ครับก็รู้สึกว่าเอ้า ไม่ได้ประเมินหรอว่านักเตะเนี่ยพร้อมหรือไม่พร้อมครับเพราะว่าอย่างเช่นนัดเปิดฤดูกาลเนี่ยนะฮะที่กลับมาจากการเตะฟุตบอลโลกเนี่ยริสเจมส์ครับก็เล่นไปเพียงแค่1ครึ่งเท่านั้นนะครับในการที่เจอกับบอร์นมัธและก็เจ็บยาวไปทำให้ทีมแพทย์ของเชลซีนั้นถูกตำหนิเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเรียกได้ว่าเม็ดเงินที่จ่ายไปเนี่ยราวๆ75 ล้านปอนด์นะครับทำให้โหทีมแพทย์ของเชลซีนั้นถูกบ่นเยอะแยะมากมายและคราวนี้ครับในด้านของโฟฟาน่านั้นเจ็บอีกแล้วนั่นเองนะครับผมอย่างที่บอกไปครับว่า ก่อนจะเซ็นสัญญาจากเลสเตอร์มานะครับทางด้านของทีมแพทย์เชลซีรวมไปถึงทอดโบลี่เนี่ยก็ส่งไปตรวจเช็คแล้วนะครับว่าเพื่อเช็ค 2 จุดสำคัญที่โฟฟาน่านั้นเจ็บหนักเป็นอย่างมากครับซึ่งโฟฟาน่าครับตอนนั้นเนี่ยที่เขาอยู่กับเลสเตอร์เนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บหนักมากๆครับที่โดนหน้าของเฟร์นันโด นิโย โรดริเกสเนี่ยแข้งของเบียเรียลเนี่ยเสียบสกัดแล้วก็โอ้โห ขาข้อเท้าเนี่ยโอ้โหบิดรูปไปเลยเดียวครับเรียกว่าโฟฟาน่านั้นเจ็บไปอย่างยาวนานเจ็บไปเกือบ1ฤดูกาลครับแล้วก็หายกลับมาและก็ไม่เหมือนเดิมต้องเรียกความฟิตมาทำให้เชลซีเนี่ยก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างไหมดีพอหรือเปล่าแต่ท้ายที่สุดครับเชลซีก็เซ็นสัญญามาและพอมาอยู่กับเชลซีเนี่ยก็เจ็บเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแล้วพอมีการประกาศนักเตะ29 คนครับที่บินไปที่สหรัฐอเมริกาครับก็รายชื่อของเวสลีย์โฟฟาน่าครับแนวรับที่ไปครับก็มีเทียโกซิลวาเทเวอร์ชรบาเบนชิเวลมาร์โคคูเรยามาโลกุสโตไม่ว่าจะเป็นบาเชอร์ฮัมฟรีย์ดีวายโควิลเอียนแมสเซนแล้วก็อัลฟี่กิเชิร์ตนะครับแต่ว่าก็ขาดชื่อของเวสลีย์โฟฟาน่าครับส่วนชื่อของลีสเจมที่ขาดไปเพราะเจ้าตัวเนี่ยป่วยครับไม่ได้เป็นอะไรมากมายครับส่วนอีกหนึ่งคนที่ขาดไปคืออาร์มันโดโบรยานะครับเพราะว่าตั้งแต่เจ็บที่ ACL ครับแล้วก็หายไปอย่างยาวนานแต่ว่าก็ยังไม่ฟิตพอที่จะบินที่สหรัฐนะครับก็ทำให้โบรยานั้นก็ต้องขาดชื่อไปก่อนนะครับซึ่งโปรแกรมครับการ pre-season ของเชลซีครับจะมีเจอกับเล็กซ์แฮมเอยไบรตันเอยนิวคาสเซิลเอยฟูลแลมเอยแล้วก็ดอร์ทมุนด์เอยนะครับแต่ว่าการที่โฟฟาน่าเจ็บแบบนี้เรียกว่าแฟนเชลซีรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยถูกย่อแมวขายหรือเปล่าเจ็บเรื้อรังแบบนี้ไม่ผิดนะครับที่แฟนเชลซีจะรู้สึกแบบนั้นเพราะนี่คือความสะเพร่าของทีมแพทย์เชลซีอย่างแท้จริงครับเพราะว่าการที่เจ็บแบบนี้ซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้โอ้โหเรียกได้ว่า เป็นแบบนี้ใครก็บ่นเลยครับคิดเห็นอย่างไรครับกับการที่เซ็นโฟฟาน่ามาและก็มาละเอียดเองครับเจ็บหัวเข่าซ้ำเจ็บซ้ำเจ็บซากครับโอเคแหละว่าตอนที่อยู่กับเลสเตอร์เนี่ยเจ็บข้อเท้านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของอาการหัวเข่าด้วยเหมือนกันนะครับเรียกว่าทีมแพทย์ของเชลซีนั้นสะเพร่าอย่างแท้จริงบินแล้ว recheck แล้วหลายรอบแต่ท้ายที่สุดครับย้ายมาเนี่ยเจ็บบ่อยซะเหลือเกินคิดเห็นอย่างไรกับดีลนี้กับเรื่องของอาการบาดเจ็บคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับย้ำว่านักเตะไม่ผิดแต่ที่ผิดคือทีมแพทย์ที่สะเพร่าที่ตรวจเช็คแล้วไม่ดีกันเองครับ ยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เกี่ยวกับเรื่องของเวสลีย์โฟฟาน่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official และกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ